สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มาฮอดแล้วพิบูลมังสาหารหมองที่เขาสิเปิดทำการแสดงกันสงสัยสิแม่นอยู่เดือนนี้นะครับพี่น้อง
แมวล่าครับ แมวล่า
กี่พานไปไสนี่
ว่าจะไปหาหมอง
หาหม่องซุบหัวนอน
แม่นครับผมที่ได้เปอยู่ทั้งรถพอดีครับ
<laughs> เออเนี่ยเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เลย เรียบร้อยแล้วนะ เออเอามื้อนี้ก็ คือเก่าแล้วพี่น้องเดิมๆที่แคบคือเก่า ก็สิถือว่าใช้ได้ก็บ่คืนอยู่มั้ง รถเฮากำลังลำเลียงพี่น้อง ลำเลียงจอดรถบัสเฮาสี่ห้าคันเนาะ มีห้องเดียวก็พอได้เช่าพี่น้องโอ้ย อยู่เดินนี่เพิ่นบ่ให้ลงพี่น้อง ไปให้ลงอยู่ข้างครับ อืม ขออนุญาตของผมพี่น้องฮ้อนหลาย รถหลายนี่รถหลายเด้อ รถหลายคักรถหลายคัก เอาอยู่หอพลุงพลังไปไสแล้วมัน
ไม่เงี้ยนก็
อ้าว บ้านอยู่ใกล้ตัวนี้ เอาเด้อออกว่าได้เด้อครับ โอ้แดดคักพี่น้อง นี่ละลานหม่องที่ สงสัยสิเป็นลานนี่แหละครับพี่น้อง รถบ้านเฮากำลังลำเลียงลำเลียง หาหม่องจอด เอาเสียบเขาเลยรถบ้านรถบ้านเฮาเสียบเขาเลยโอ้ มันยังคือดังฮะดังแก๊สมานึง โอ้ เอาบ่ไปหยังบ่ไปหยังอยู่เทิงเหลียวบ่เห็นไล่กันเลย นี่คือสิแม่นเดินนี่เนาะ
แม่นเดินนี่แหละ
เดินปูนนี่พี่น้องบ่เดิน
เดิน น้ำเขาไม่ให้เขาดอก
บ่แม่นเดินโรงเรียนเด้เดินปูนนี่ครับ
เดินสนามเขาไม่ให้เขาเนาะเขาไม่ให้เขา
แม่น
หาขยาย
คือสิแม่น อากาศโอ้โหโหแต่ว่า
หนา
แสบตาเลย
ทั้งหนาวทั้งร้อนเนาะ
แม่น กลางเว้นร้อนกลางคืนหนาวลองมื้อเลยตัว
มันหนาแน่เออ เอาว่าได้
ฟ้าไปเด้อฟ้าไปเด้อออกบ่ได้เด้อ
ลงใส่ของลงใส่
อ๋อลุงตู่มาฮอดแล้วติ คารวะคารวะความสุขจงมีแก่เจ้าฮอดแล้วฮอดแล้ว
ฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วบ่ ฮอดสองหมื่นแล้วบ่ครับ
ฮอดแล้วเด้อ
สองหมื่นแล้วบ่สองหมื่นซับแล้วบ่
นะ <laughs> ยังยังยังหมื่นกว่าอยู่
ว่า
หมื่นกว่าอยู่
ว่าโอ้เพิ่นนั่นส่งข้อความมาว่าปีเดือนนี้ ยังก็
ฮะ
ที่ว่าช่วงปีใหม่เนี่ยรายได้เพิ่นสิหลายฟ้าวเฮ็ดคลิปไปหลายเด้อบอสว่าครับ
อ๋อ
ผู้ใดเฮ็ดคลิปได้หลายๆจะได้เงินหลายมาครับ
ช่วงปีใหม่นี่ว่าติ
ครับผมเพราะว่ามันจะเป็นสองเท่าสามเท่า
เอา เอาลุยเฮาลุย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 
เออ ของผมได้มื้อละสองคลิปผม
เออดีแล้วดีใครก็บ่ได้
ผมมีผมมีเวลาครับพี่น้อง
แม่นอยู่ดอกแม่นอยู่ดอก
เฮ็ดแต่การแต่งาน
อืม ว่าแต่ใจมันได้ขาดว่าแต่ใจขาด มื้อละสองคลิปดีเนี่ย
เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันเคลียร์แล้วก่อน
เออให้เพิ่นเคลียร์
ลงเลยมันจะได้ย้ายรู้นะ
พูดแหมผมหม้องนั่งแหม เดี๋ยวนี้มันยังปลูกบ่ทันได้รถมันมันมันเดินอยู่
จอดหลังก็ได้ครับ จอดนี่ก่อนนะครับนี่จอดร่มนี่ก่อนไปจอดร่มนี่ก่อนนะครับ
เออ
ครับมันตกดินได้ไหมผมว่ามันเที่ยวนี่แหละที่มาเขาตั้งไว้ที่นี่แต่ก็หักหักใส่นะครับหักใส่ครับ ครับผมครับผมหักใส่ไปแล้วครับใส่เลยใส่เลย มาพ่อมา
อ้าว
มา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  มา
ถือว่าเป็นเดินดีเลยพี่น้องมาตรฐานของตัวเป็นเดินปูน
เสียบนี่เลย มาเสียบนี่กัน
นี่แม่ไม่บอกแม่เนี่ย
อารมณ์ผู้ใดคันน่ะ
โอ้ยจ้องนี่กันจ้องนี่กัน
แต่เขาออกแล้วนั่นเลยเจ้
บอกแล้วเขาก็จังเขาออกพูดแล้วเขาก็จัง
เขาบ่มีประกาศบอกอยู่ตลาดแม่ประกาศเลยเพิ่นเอาออกไปเลยเขาจะได้จับได้
เนาะ แม่นตะ
เพิ่นประกาศให้แล้วรถไฟแหม
โอ้
นี่แล้ว
มัน
พวกนี้ก็สิเอาครัวลงซั่นเด้ล่ะนี่ก็สิว่าน่ะ
มันอยู่ในอยู่ในตลาดพี่น้องรถก็เลยหลาย
อือ
ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นมาเคลียร์ให้
แล้วของลงเลยไม่ยับหน้ายับหลังลงแม่น
อันนี้ก็ตลาดตัวนี้
นี่ตลาดของร้านแหละที่
โอ้
เป็นกบปิ้งเป็นปลาปิ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวลงไปเนี่ยไปยังไปลงไปแล้วเป็นตะสอนคือหยังเนี่ย
นี่นี่เด้ อ๋อๆๆ จะได้ไปซื้อกบปิ้งมาตำพี่น้อง
เออ กบปิ้งไม้ละห้าสิบบาท
อืม
เป็นกบเป็นปลากระแยงปลาดุกปลาคอปลาเข็งมีเบิดปิ้งแล้ว
นั่น ถืออาหารถูกปากนะครับพี่น้องครับพออาหารถูกปากแล้ว
แล้วสะอ่อนยังว่า โอ้ย ไปพ่อบักยางหลายบ่สิได้ก็ได้หยังรู้บ่
ได้หยัง
สมผัก
โอ๊
แนวมา
ย <chuckles>
<laughs> เนี่ยสมผักอยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย
เออก็ยังว่าตั่วน่ะ มื้อแลงมื้อแลงสิเฮ็ดกับข้าวบ่ก่อ
มื้อแลงเฮ็ดอยู่ค่ะ
ติ โอ้ย <chuckles>
มื้อแลงเฮ็ดอยู่เฮ็ดน้อยๆ
นี่เห็นบ่เห็นหลายแม่นบ่แม่น
พออยู่กับตลาด จ้า
เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินเนาะ
แต่ว่ามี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 คนใจดีมาเลี้ยงเรานะ
ติ
วันนี้มีก๋วยก๋วยจั๊บอุบล
อ๋อ
จ้ะ
เอ๊ะก๋วยจั๊บอุบลนี่แซ่บเลย
แซ่บ
ได้เพราะว่าขึ้นชื่อลือชาว่าก๋วยจั๊บอุบลโอ้สุดยอดเลย
ค่ะ มันอยู่ที่คนเฮ็ดนำค่ะ
เด้
จ้ะ ถ้าซื้อมาซื้อมาวางไว้ มาซาวน้ำกินก็บ่แซ่บมันอยู่ที่คนเฮ็ดนำ
เอ อนั่นบ่
จ้ะ มันต้องผ่านแม่บุญกับแม่นุ้ย
<laughs> อืมต้องผ่านแม่นบ่
ค่ะ
อ้าวเป็น
ถ้าแม่บุญใส่สองช้อนก็สิบ่แซ่บชูรสก็ต้องใส่เป็นโล
ติ อุปาดโอ้ความแซ่บอยู่กับผงชูรส
คอนเซ็ปต์ <laughs> ค่ะความนัวค่ะ
อืม สุดยอดสุดยอด <laughs> นี่คือแม่ครัวอุบลครับพี่น้องครับนี่
วันนี้มีคนมาเลี้ยง ค่ะ รู้สึกจะเป็นลูกชายพระเอก
ติ
พระเอกวัดของเรา
ลูกอ๋อพยาบาลสิเลี้ยง
ค่ะ เลี้ยงย้อนหลังไงเนี่ยวันเกิด
ติ
อยากอยากอยากเลี้ยงมาปรึกษาแม่
มาฟังลำครับแล้ว
อาโอเคๆๆสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดครับ
กี่วันครับวันเขาบอก
โอ้ยแดดร้อนจนเหลี่ยมตาครับพี่น้องครับสีไพ่กับตาสบู่ไปทางใดนี่แหมมีหม้องอาบอยู่ติการใช้พี่น้องทางใช้หม้องอาบน้ำอยู่ทางไหนนี่อั่นลุงตู่ในตลาดเลยบ่
ทางใช้วิธีครับ
โอ้คือสิบ่คือสิบ่ยากก็นี่แหละครับเวทีเดินเวทีตั้งนี่หันหน้าไปทางพุ่นแม่นล่ะถูกต้องแล้วโอ้ยแดดหลายพี่น้องบ่กล้าออกจากร่มแล้วย้านเสียผิว
ปลา
<laughs>
ปลาใหญ่ก็คนกินอีก
อิหยังเนาะป๊าดปลาหยังนี่ป๊าดปลามีตัวใหญ่พี่น้อง
มาหลายหาว่าคนมาหลายตักปลาหันว่า
ติอืมอ่อนซ้อนตัวปลาตัวใหญ่
ยังมีเยอะ มีหลายอย่าง
ป๊าดโธ่
รถขึ้นอยู่ด้วย
บ่แม่นส้มปลาดอกแต่ว่าตัวปลาคั่วตัวนี้เพิ่นปลาหยังครับนี่ปลากุ่มอืมโพดโพดว่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
โอ้นั่นไอ้นั่นเขาอยู่โน่นรถก็อยู่โน่นมีมีหลายปลา
ปลาแหมเฮ้ยคือแหนี่ขาดกับหม้องหนึ่งเอาพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางพิบูลมังสาหารจะเล่นเรื่องมื้อแลงเด้อนะครับ มามวนอีสานลำเพลิน มามวนลำเพลินกันครับรถสามล้อนี่นี่ก็มีติ <laughs> โอ้ไปแล้วจ้าดังไปไปไปมื้อแลงพ้อกันโอ้มีห่มเดียวนี่พี่น้องสิได้เซา
แห้งมันแห้งมันแห้ง
จนแสบตาเว้ยแดดคักหลายไหม
แล้วก็เตรียมกินข้าวเที่ยงเราไป กินข้าวเที่ยงไป
ยังเลย
ไม่ได้กินอยู่
พากันลวงมาตั้งแต่มื้อเช้าก็มาเลยบ่ได้จอดไสกินข้าวเลย
ยาวเลยตลาดนัดผู้จัดงานผู้จัดคนบอกว่าไปย่างเลาะตลาดให้ในเด้อพะนะ
ยาวเลย บ่ว่าตลาดทางพี่กับข้าวหลาย
เอ๊ะ
แม่น
ตลาดกับเขา
มีซุแนวปิ้งมักแบบใด
แล้วปี
ปิ้งกบปิ้งปลาปิ้งเขียดปิ้งปลาดุกปลาคอมีเบิด
เขาเจ้าใกล้ใกล้เขาเจ้าใกล้แม่น้ำ
เออแม่น้ำอิหยังเนาะนะ
แม่นแม่นแม่น้ำแม่น้ำอีหยังล่ะ มูลบ่แม่น้ำบางใหญ่พุ่นเด้
แม่นอยู่แม่น
พุ่นทางไปบ้านนั่นหน้าหน้าจอนนี่พุ่นน่ะ
อืม สังเกตบ่เคยแก่ปลามีปลากูมีตัวตัวใช่ไหม
นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ตัวซ้ำกกขาพอดี นั่นน่ะใช่รถคันนั้น
อยู่ทั้งรถดิ
เข้าไปแล้ว ทั้งทั้งรถทั้งรถ
เขาเจ้าเขาเจ้าปลาหาได้มันบ่
แม่นปลาหาได้ <coughs> มันซ่อนตัวปลาอันตัวใหญ่
มีหม่องมีหม่องพักเป็นรถทั้งคนที่มันวัดแต่เบิ่งนกของยาง
เอ้าออกบ่ได้ดิ เจ้าสิตั้งไว้ที่ไหน
เดี๋ยวเพิ่นมาจอดก่อนเลยดอก
เด้ บ่เดี๋ยวสินั่นออก บอกไว้ก่อนเลย
<laughs>
<laughs> ย้านเขาเจ้านั่นออกพี่น้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสิตั้งเวทีนี่นะ
พี่น้องบรรยากาศอย่าลืมเด้อนะครับเนี่ยอันนี้ไล่สดบอกพี่น้องบอกสถานที่พี่น้องครับ
แม่น แม่นสถานพื้นที่ดีครับ
เดี๋ยว พื้นที่ดีเป็นสนามกีฬา
บ่ต้องห่วงว่าฝนสิตกเพราะหน้าหนาวแล้วพี่น้องฝนบ่ตก <laughs> เป็นลานปูนอย่างดี
มันฮอนกีฬาสนามกว้างขวางดีครับผมมันนี่กว้างขวางเป็นสนามลานปูนได้เนาะ
แม่น เป็นลานปูนเลย ถ้าแม่น
เราจะทำหน้าที่แบบนี้มากี่ปีแล้วครับ
ฝนตกก็บ่ได้ย้านครับพี่น้องครับ
แต่อยู่วงมาครับเกือบสามสิบปีแล้ว คุณตะวันก็โอ้ยว่าคุณแดดออกออก ออกไปว่าได้แล้วมันใหม่
ฮ้อนจนแสบตาไปแล้วจนเหลี่ยมตาแสบตาไปเลย
เพิ่นบอกว่าเป็นแม่น้ำมูลมาแล้วเท่า
เด้อเออแม่นแล้วพี่น้อง ที่มูลมังสาหาร
สาขาแม่น้ำย้ายพุ่นแล้ว
เมื่อแม่น้ำมูลแม่น้ำมูล
เขาขับมาทางนี้ก็แม่นแม่น้ำนี่ก็แม่น้ำมูลคือกันสิ
คือกันคือกัน พี่วิธีเฮาหาไปทางพี่ พี่ละ
ร้องกันครับ
เอาพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อย่าลืมให้กำลังใจครับพี่น้องมื้อแลงนี้สอดแจ้งบ่สอดแจ้งบ่จัง
โอ้ศิวดลบอกให้อังเปามาถามพอยุทธว่า วัดอาบน้ำน้ำพอยุทธ เมื่อวานนี่ยืนยันครับว่าศิวดลนี่อาบน้ำแต่ทอนหัว
บอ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 
เด้อ
บ่ได้อาบ
<laughs> เอา
เห็นน้ำกัน
บ่ได้อาบ
เออ
ลากหน้าซาหัวแปรงฟัน
เออ เอาเขาก็ล้างหัวเขาอยู่ <laughs>
อาบข้างล่าง
ตั้งแต่ข้อขึ้นไปนี่สะอาดเบิด
เอาพุทเข้าห้องน้ำก่อนที่เรียกว่าเรา
เออเข้าห้องน้ำก็ไป
เนี่ยต้องไปอาบข้างล่าง
อาอย่าลืมให้กำลังใจนะพี่น้องเรื่องมื้อแลงครับ
เออเรื่องว่าข้างนอกมันเน่าดออาบข้างล่างบ่ได้
มาสอดแจ้งน้ำกันสอดแจ้งน้ำกัน
ในมัน
มาจวดลำเพื่อนน้ำกันครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ไว้สวัสดีพอกันไว้ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ
ดอ
เอฟ ซี ที่ติดตาม เดี๋ยวนี้รถเฮากันยังมาบ่ทันได้ครบหมดครับพี่น้องครับรถเวทียังบ่ทันได้มาเลยมาแต่แต่ รถชุดรถขน รถบัสรถหยังนะครับพี่น้องครับ
นี่อาจจะเกิดงาน
สำหรับคลิปนี้ไว้สวัสดีพอกันไว้ในคลิปหน้า
งาน
ติดตามคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ